Welcome back to onnieyepo Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็กลับมาหลังจากที่ผ่านเข้าปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้ว หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับเราทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปในหมวด Beauty นะ คลิปแรกที่เราตั้งใจว่าจะทำนะคะ ก็คือตามหัวข้อคลิปเลยเราจะหยิบตัว Skin Set Up ของ Jung Saem Mool เนี่ยมารีวิวนะ คือจริงๆอ่ะทางเราอ่ะใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวมากของ Jung Saem Mool ไม่ว่าจะเป็นพวกสกินแคร์รองพื้น cushion รวมถึงตัว Skin Set Up นะ แล้วเรารู้สึกว่าเออเรามีตัว Skin Set Up เนี้ยอยู่หลายตัว เราก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นสูตรอะไรยังไงใช้ยังไงนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ผิวที่ได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ชอบผิวแบบฉ่ำๆแนวเกาหลีขาวๆอย่างเงี้ยบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะเอามาให้ดูรูปร่างหน้าตาของตัว Skin Set Up ที่เราพูดถึงนะทุกสูตรอ่ะเขาจะทำ packaging เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นหลอดอย่างนี้แล้วก็ จากที่ใช้มาก็ใช้ได้นานอยู่นะ คือทางเราอะชอบตัวลายนี้ของเขามาก เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ง่าย แล้วก็หยิบออกมาใช้ได้บ่อยๆนะคะ จากที่ได้ยินมาเนี่ยคุณจองเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดค้นเรื่อง glass skin นะของทางเกาหลีเขาจะดังมากในเรื่องนี้นะคะ ก็คือแบบผิวฉ่ำวาวแบบผิวกระจกอะอย่าง total look วันนี้นะคะ ก็คือผิวอารมณ์ประมาณเนี้ยแบบ คือมันผิวสวยทุกคนเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าว่าสี่สูตรที่เรามีตรงนี้คือเป็นสูตรอะไรบ้าง แล้วก็เนื้อเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ตัวแรกนะคะเราจะเริ่มกันที่ตัวนี้เลยตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดด Skin Setting Water Sun Base เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ตัวนี้เขาเป็นเหมือนกับครีมกันแดดนะคะ เป็นเนื้อ water ก็คือเป็นเนื้อน้ำนะทุกคน จริงๆ คือตัวนี้ตั้งแต่ได้มาคือยังไม่เคยหยิบมาใช้จริงๆจังๆนะ เพราะว่ากันแดดตัวเก่ายังไม่หมดนะ แต่ว่าจากที่ลองใช้นะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อน้ำทำให้ซึมง่ายนะ แล้วก็นอกจากความซึมง่ายแล้วอ่ะพอใช้อ่ะมันก็จะยังมีความฉ่ำวาวอยู่บนหน้าแบบผิวไม่แห้งนะคะ อย่างที่บอกไปว่าใครที่ชอบงานผิวหรือว่าผิวฉ่ำๆเนี่ย ตัวนี้ก็แนะนำนะ อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อเขาซึมง่ายนะคะ ไม่เหนียวไม่หนืดอีฟว่าแบบเออโอเคเลยที่ใช้นะคะก็คือหลังจากที่ลงสกินแคร์เสร็จก่อนที่เราจะลง makeup นะเราก็จะลงตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ถ้าในทั้งหมดสี่ตัวที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ คือเป็นกันแดดนั่นเอง ตัวต่อมาที่จะพูดถึงนะคะก็คือเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็น Skin Setting Tone Up Sun Base เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเหมือนกัน คือจะกันแดดเหมือนกันแต่ตัวนี้มีสามบวก แต่ตัวที่พูดไปก่อนหน้านี้มันจะแบบสี่บวก มันจะเป็นกันแดดโดยเฉพาะทุกคน เราแนะนำว่าให้เลือกใช้กันแดดโดยเฉพาะก่อนแล้วค่อยลงตัวนี้ซ้ำนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น Tone Up ซึ่งเป็นตัวดังมาก ขึ้นชื่อเรื่องงานผิวเลย ตัวนี้เป็นตัวที่ทางเราหยิบใช้บ่อยที่สุดนะคะ คือแบบเออนึกอะไรไม่ออกหรือวันไหนแบบขี้เกียจอะไรเงี้ย ก็คือจะลงเป็นตัวนี้แล้วก็ makeup ได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อแบบโทนสีขาวสไตล์แบบ tone up อะทุกคน หลังจากที่เราทาลงไปเนี่ยเขาจะช่วยปรับสีผิวของเราให้สว่างขึ้นมาหนึ่งระดับ เป็นการสว่างที่แบบแนวสไตล์แบบสีผิวสาวเกาหลีที่แบบเออ bright ดู bright ดูผิวสุขภาพดีอย่างเงี้ยนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Skin Setting Tone Balancing Base เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเหมือนกัน คือตัว Tone Balancing กับตัว Tone Up เนี่ย สองตัวนี้คล้ายๆกันเลยทุกคนในเรื่องของการแบบระดับการกันแดดในเรื่องของสีอะไรอย่างเงี้ยคือจะต่างกันตรงที่ว่าตัว Tone Balancing เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการปกปิดขึ้นมานิดนึงสำหรับใครที่ผิวแบบมีรอยดำรอยแดงนะคะอีฟก็จะแนะนำเป็นตัวแบบตัวนี้มากกว่าตัวที่เป็น tone up finish look ของเขาหลังจากที่ใช้แล้วก็จะคล้ายๆกันนะคะก็คือความผิวจะเป็นโทนสว่างโทน bright นะคะแล้วก็สองตัวนี้จากที่ใช้มาอีฟรู้สึกว่าเขาอะช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนด้วยนะคะด้วยความที่เขาเป็น tone up อะเนาะก็สรุปง่ายๆนะคะสำหรับสองตัวนี้คือใครที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรอยสิวรอยดำรอยแดงเนี่ยก็ใช้เป็น tone up ธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้การปกปิดขึ้นมานิดนึงก็ใช้เป็นตัว Tone Balancing นะคะสองตัวนี้ finish look คล้ายๆกันนะคะก็มาถึงกันที่ตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้เป็น Skin Setting Glowing Base นะคะตัวนี้คืออีฟเพิ่งได้มาล่าสุดแล้วเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะคะจากที่ลองอ่ะมันจะเหมือนพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ glowing เอ่อ dewy อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าที่ใช้แล้วช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันฉ่ำวาวสามตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าให้ลงก่อนที่จะ makeup แต่ว่าตัวนี้ให้ลงหลังจากที่เรา makeup เสร็จเรียบร้อยแล้วลงเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะทุกคนเหมือนแบบว่ามันจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูฉ่ำลงแทนการลงไฮไลท์ไปเลยนะคะหรือว่าอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือใช้ตัวนี้ผสมกับ blush อะไรก็ได้แล้วก็ tap ๆไปที่หน้าแก้มของเราแล้วก็จะได้แก้มที่แบบดูเป็นสีที่ดูฉ่ำดูสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะก็แนะนำว่าใครที่ชอบงานแบบผิวฉ่ำแบบฉ่ำวาวผิวกระจกเลยก็คือตัวนี้คือต้องมีติดไว้นะคะนะคะก็คือเป็นงานผิวมาให้ดูงานผิววันนี้อย่างที่เห็นไปในคลิปว่าเราได้ใช้สี่ตัวนี้ทั้งหมดนะคะในการลงผิวจากที่เห็นเนี่ยผิวเราจะดูแบบฉ่ำสุขภาพดีมากเลยทุกคนหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเออมันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่าแต่จากที่ทัดแบบแถบๆความรู้สึกก็คือเหมือนปกติเหมือนเวลาที่เราลงรองพื้นหรือว่า cushion เลยแต่ว่ามันจะได้ผิวที่ดูแบบเออเป็นสาวเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเรื่องพิกัดแล้วก็ราคานะคะพิกัดอีฟเห็นในพวกแบบ Shopee อะไรเงี้ยก็มีขายหรือว่าจะหาเป็นตามร้านรับพีในเอ่อ Twitter หรือ IG อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะแต่ว่ามันพวกสูตรอื่นที่ไม่ใช่สูตรดังๆอย่างแบบพวก tone up อะอย่าง tone up เนี่ยจะหาได้ไม่ยากเพราะว่าเขาก็มีแบบพวกร้านรับหิ้วอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าสูตรอื่นอะอีฟไม่แน่ใจว่าเออในร้านรับหิ้วมีหรือเปล่านะคะอาจจะต้องฝากเขากดอย่างถ้าเกิดแบบร้านรับหิ้วที่เคยเห็นราคาน่าจะอยู่ที่แปดเก้าร้อยอะไรประมาณนี้แต่ทั้งหมดเนี่ยได้มาจากในช็อปทุกตัวจะราคาเท่ากันน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้แหละสุดท้ายถ้าแบบจะให้แนะนำว่าแบบตัวไหนที่ควรมีนะเราก็เป็นแนะนำเป็นตัวเนี้ย Tone Up Skin Setting นะเพราะว่าใช้เป็นประจำแบบใช้บ่อยมากๆเลยแล้วก็ช่วยผิวสวยมากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีริ้วรอยหน่อยก็จะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวคือไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เพราะรู้สึกว่าถ้าวันไหนที่อยากจะปกปิดริ้วรอยอ่ะก็จะใช้เป็นตัวนี้แล้วก็ต่อด้วย cushion อะไรอย่างงี้ไปเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบหนักหน้าก็นั่นแหละตัวนี้แล้วก็นั่นแหละเท่านั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบการรีวิวที่ตรงนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้และรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปในหมวดไหนแนวไหน ก็รอติดตามได้ที่ช่อง onnieyepo นะคะ กด subscribe กันไว้ได้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาจนเข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ อยู่กันมาหลายปีมากสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย